มาเจ้า มาเจ้า มากิ๋นข้าวเจ๊าตวยกั๋น วันนี้มีลาบคั่วกับคั่วกบเหลือตะคืนนี่ เอาละ ลาบหมูคั่วเหมาะๆ เจ้าเนาะ นี่ ลาบหมูคั่วน่ะ มันจะต้องมีมันหมูอย่างอี้เจ้า มันหมูหนังหมูติ้นใหญ่ๆ อี้น่ะจะลำนะ ดู แป๋งแบนๆ ละ กุ้ยอะ ดู ตับกับหนังหมู เหมาะนะ กับมะเขือ มะเขือลักบี้อะ แม่เปิ้นฮ้องมะเขือตอแหล ผักกับก็มีประมาณนี้เจ้า นี่มีเลย ชะเอมอะ ชิมแล้ว หอม กิ๋นหนังหมูนี่ลำ เหมาะ เหมาะ เนาะ อี่แม่เปิ้นจะซอยเครื่องในตี๋นใหญ่อะ เวลาเคี้ยวนี่ลำอะ มาเจ้า มากิ๋นข้าวกั๋นเนาะ กับข้าวก็จะมีประมาณนี้เจ้า ลาบหมูคั่ว คั่วกบ ผักก็นี่ เก็บต๋ามในบ้านนี่ แต่ผักกาดขาวนี่ซื้อนะ <laughs> นี่ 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 เปิ้นเกยหันก่อ เปิ้นฮ้องโกดตังเก๊าเจ้า ต้นมันคล้ายๆ ผักชีลาวเลยเนาะ มันเป๋นโกดตังเก๊าเจ้า มีประโยชน์ เหมาะ กลิ่นก็ออกไปตางคล้ายๆ ผักชีลาวนะ แต่ว่ากลิ่นบ่แฮงเต้า มาเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋น ลำๆ มาเจ้านี่นะ ลาบหมูคั่วเจ้า กับคั่วกบเนาะ